ส่วนเรื่องของการย้ายผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะยืนยันว่าการย้ายปลัดกระทรวงศึกษาธิการนั้นก็เป็นไปเพื่อความเหมาะสมค่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องของความผิดพร้อมกับให้ความเป็นธรรมกับข้าราชการที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะชี้แจงการตรวจสอบรายชื่อข้าราชการที่เชื่อมโยงการทุจริตที่ได้รับจากศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาตินะคะโดยบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบไต่สวนยืนยันจะให้ความเป็นธรรมเพื่อไม่ให้นำไปสู่การกลั่นแกล้งกันได้ค่ะ
ค่ะ
ที่จะใช้กระบวนการยุติธรรมดำเนินการกับใครก็ตามเนี่ยมันต้องมีหลักฐานที่ครบถ้วนบริบูรณ์ แล้วก็อะไรนะให้มีโอกาสในการ ชี้แจง นะในกระบวนการยุติธรรมมีอยู่แล้วนะคือที่ผ่านมามันมีปัญหาตรงที่ว่าไม่ถูกเข้านำสู่กระบวนการไงใช่ไหม พอเข้าสู่กระบวนการปั๊บมันก็ไม่ได้รับการ ยอมรับก็กลายเป็นว่ารังแกกันอะไรกันผมจะไม่ให้เกิดเรื่องเหล่านั้น ให้ความเป็นธรรมทุกคนนะฮะ
สำหรับคำสั่งโยกย้ายนางสุทธศรีวงศ์สมานพ้นจากตำแหน่งปลัดกระทรวงศึกษาธิการนั้นนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของความผิดแต่เป็นการปรับย้ายเพื่อความเหมาะสมทั้งนี้ยังไม่มีการปรับย้ายข้าราชการในตำแหน่งใดๆเพิ่มอีกค่ะ
ในส่วนของราชการ 4-5 คนนั้นไม่เกี่ยวไม่ได้มีความผิดอะไร ผมทำเพื่อให้เกิดเขาเรียกว่าปรับเพื่อความตามความเหมาะสมนะเพราะผมต้องการปฏิรูปเขายังไม่ได้มีความผิดอะไรหรอก
ส่วนการตรวจสอบการออกโฉนดที่ดินของกรมที่ดินค่ะนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะต้องตรวจสอบย้อนหลังและหากพบว่ามีความผิดก็สามารถดำเนินการตามกฎหมายได้หากคดียังไม่หมดอายุความ
กรมที่ดินต้องไปดูนะกำลังสอบสวนอยู่มันต้องย้อนกลับไปหลายกรมนะหลายอธิบดีเหมือนกันนะ เรื่องการออกโฉนดออกอะไรนส.3อะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยคือวันนี้มันต้องทำสองอย่างนะก็คือหนึ่งว่า คนที่เขาเข้ามาแล้วก็ซื้อที่ซื้อทางโดยเขาคิดว่ามันถูกก็มี ไอ้คำว่าถูกก็คือมันมีโฉนดมีนส.3 กถูกต้องทุกประการสมมติได้มีเอกสารครบเนี่ยเขาก็ซื้อ เขาก็ลงทุนเป็นพันๆล้านไงเขาต้องเชื่อมั่นว่ามันถูกเขาถึงซื้อเอาก็ต้องไปดูกันต่อว่าถ้ามันผิดขึ้นมาก็จะไอ้แล้วตรงนั้นมันออกมาได้ยังไงถึงใครก็ลงโทษหมดอะ จะย้อนไปถึงไหนก็แล้วแต่
นายกรัฐมนตรีนะคะยังให้สัมภาษณ์ในประเด็นการแก้ปัญหาเกี่ยวกับ ICAO โดยบอกว่ารัฐบาลได้แบ่งการทำงานออกเป็น2ระยะค่ะคือระยะเร่งด่วนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือให้ทำการบินได้นอกจากนี้ยังต้องตรวจสอบสายการบินอีกกว่า70สายการบินว่าดำเนินการถูกต้องตามมาตรฐานหรือไม่เพื่อที่จะจัดเกรดของสายการบินสายการบินใดที่ดำเนินการไม่ถูกต้องก็จะต้องถูกระงับการบินขณะที่ระยะยาวค่ะจะต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับการบินทั้งระบบทบทวนการบินของสายการบินต่างๆที่ยังไม่เรียบร้อยโดยให้ทำตามระเบียบปฏิบัติตามมาตรฐานที่วางไว้500ข้อเพราะว่าที่ผ่านมาค่ะแม้ว่าจะมีหน่วยงานเข้ามากำกับดูแล แต่ก็ยังไม่มีกฎระเบียบที่เป็นมาตรฐานสากล เพราะฉะนั้นจึงต้องออกกฎระเบียบเพิ่มเติมค่ะ